อีกหนึ่งจังหวะที่น่าหวาดเสียวของทางสีเหลืองนะครับ
เอาละครับ
เราต้องเอาชุดกันนะ
มาแล้ว ไม่เข้าครับออกไปครับ
ไม่ครับ
เบียดเบียดเบียดกำแพงออกไปนะครับยังเป็นเตะมุมของสีเหลืองอยู่
แล้วนะ ถูกต้องถูกต้อง
เล่นเร็วเลยนะครับ ตามออกไปตอนนี้เหลือไม่ถึงห้านาทีแล้วนะครับ
ไม่ถึงห้านาทีแล้วนะคะ
เราจะมาดูกันนะครับว่าครึ่งแรกใครจะเป็นฝ่ายนำ
ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีใครสามารถทำอะไรกันได้นะคะ
ตอนนี้ เผลอๆจบเกมเกมเสมอนะฮะ
ให้
โอ้ น่าหวาดเสียวมากนะครับ
เอามาแล้วมาแล้ว ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้อยู่ดีนะคะ
เอาละครับเอาละครับ
อ้าว
เป็นฟรีคิกของทางฝั่งสีเหลืองนะครับเมื่อกี้นะฮะโซ่นะครับ
คุณโซ่กำลังจะขอสลับตัวนะคุณโซ่
โอ้สลับตัวเหรอครับผม
สลับตัวเลยนะ
โอ้นี่คุณ
เปลี่ยนตัวพอ
โซ่มาคุณต้นเอเจ็ดครับ
บอสนะครับ
กินไปนะครับเมื่อกี้กินผมเห็นแววตากิน มีมีเป็นประกายครับทุกคนครับ
สกิดให้ดู
ดูใครครับดูใครครับ
โอ้แต่พี่โอพี่โอได้เลยครับพี่โอพี่โอ
เอาละค่ะมาแล้วนะคะ
คุณเถอะ
ต้นต้นต้นลงมาแล้วที่โชว์ฟอร์มเลยนะคะ
บอกนักฟุตบอลทั้งสองทีมนะครับตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึงห้านาทีนะครับไม่ถึงห้านาทีแล้ว
ใครจะ
ต้นนะคะกลับมาที่ต้นอีกหนึ่งครั้งจะส่งให้เหินฟ้าหรือว่าต่อก้อนได้ค่ะต่อเหินทองนะคะ
มาที่คุณต้นนะ
เป็นยังไงคะคุณแจ็คไรเดอร์คุณแจ็คไรเดอร์เป็นยังไงบ้างคะ
คุณแจ็คไม่ได้ออกมาหอบนะฮะกินน้ำเกลือแร่แล้ว
เขาตัดไมค์กินเลย
เออ
อยากให้เกียรติด้วยนะฮะ
เอาละค่ะตองนะคะตองแหมตองมิวสิกมิวสิกส่งต่อให้ใครสองคนเลยมันจะไปได้ได้ยังไงล่ะลูก
ตอนนี้ออฟลงสนามไปแล้วนะครับสีฟ้านะครับออฟมาครับออฟออฟครับออฟลงให้น้ำแข็งนะฮะ
วิ่ง แข็งหลอกล่ออยู่ แข็งส่งต่อให้
อีกสามนาที
สามนาทีสุดท้ายสำหรับครึ่งแรก
คิดว่าทีนะคะเราจะปิดโบจากของเกมนี้แล้วนะคะหญิงคิดว่าไม่มีใครทำอะไรใครได้แน่นอน
หญิงอันนี้ก็หญิงลีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อึดอัดนะรู้สึกอึดอัดยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นรู้สึกว่า
โอ้ใช่รู้สึกอึดมาก
มันยังมันยังมันยังทับถมกันได้ไม่เต็มที่
ถูกจะอวยก็อวยได้ไม่สุด
เก็บมาที่มิวสิกครับ
คุณมิวนะคุณมิว
ครับมิวสิกครับ
คุณโดดพยายามใช้
โอ้โหเลี้ยง ไม่ไหวจริง
ได้แล้วเหรอครับอย่างนี้
ยัง
ได้แล้วเหรอฮะ
ยัง
จะ
เฉียดไปนิดเดียว
เฉียดไปนิดเดียว
เอาคิวลงไปแล้ว
โอ้วันนี้สีเหลืองเฉียดบ่อยสีเหลืองสุดยอดขอเสียงสีเหลืองหน่อย แม่สีฟ้ายังไม่เฉียดเลยนะไม่รู้
เสียงสีฟ้ามาทับผมหน่อยแล้วสีฟ้า เยี่ยมมาก
ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับฟุตบอลนะครับเฉียดนี่ไม่ได้แต้มนะครับผม
เสียงไม่ได้แต้มดิฉันทราบดีค่ะก็เลยสร้างกำลังใจให้นักฟุตบอลค่ะสองนาที
แม่สี สีรองเท้าน้องตองเนี่ยนะครับปิดไฟเล่นก็เห็นนะ
น้องตองน้องต้นนะคะแล้วก็น้อง Bright นะคะรองเท้านี่คือแบบแสบลูกตาเจ้มากนะคะ
ซื้อมาจากร้านเดียวกันแถวราชมังคลานะฮะ
ไปซื้อไก่จาก เอ่อเป็นแหล่งขายของฟุตบอลค่ะคุณแดง
เป็นไนกี้งานมิลเลอร์นะครับผม
ไนกี้งานมิลเลอร์
งานมิลเลอร์นะครับผม
ประทับใจกับ
เอบวกบวกนะ
บวกบวกบวก
ประทับใจใครคะ
ประทับใจรองเท้าเฟรมครับนันยางนะฮะเลิศที่สุด
คุณเฟรมนะอย่าเครียดนะคุณเฟรม ค่อยๆเลี้ยงกันไปนะ
เอาละปวด ปวดปีนกันอยู่หน้าประตู
เกมแรกดูแล้วสีฟ้าแพ้นะสีฟ้าคงแพ้
สีฟ้าไม่มีทางแพ้ค่ะเพราะว่าทีมเราแน่นมากคุณอย่าหลอกตัวเองค่ะ
อะไรแน่นฮะต้นขาเหรอ
ใช่ค่ะ
เหลืออีกตอนนี้นะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับผม
นาทีครับ
นาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้ายสีฟ้ายอมแพ้เลยก็ได้เราไม่ว่ากัน
รู้สึกว่ามีข่าวดีสำหรับสีเหลืองนะครับผม
ว่าอะไรฮะ
ครึ่งหลังจะมีผู้จัดการทีมนะครับ
ใครครับ
เป็นอดีตผู้จัดการทีมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดวิดมอยนะฮะ
เดวิดมอย
สีฟ้าเกือบ
เกือบไปแล้วนะสีฟ้าก็ได้แค่เกือบเกือบนะฮะ
แม่ดิฉันไม่ต้องตื่นเต้นค่ะแม่น้องปีไม่ต้องตื่นเต้นนะคะไม่ใช่สีที่ลูกอยู่นะคะ
แม่คุณอาจจะไม่เข้าใจเกมกีฬานะ
แม่ฉันชอบดีใจกับสีตัวอื่นตลอดเลย
คุณแม่มีแต่เสื้อสีชมพูนะทางฝั่งโน้นนะ
ใช่ค่ะ
ไฮ มามา
อย่าดีใจแม่ไม่ใช่สีลูก
ใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้เป็นช่วง โค้งสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ
เราจะมาดูกันนะฮะ
มีทดเวลาเล็กน้อย
ทดเวลาชั่วโมงครึ่งนะ
เยอะเกิน
เตะไปเลยฮะผมกลับบ้านแล้วบ้านใกล้ด้วย
อ๋อหยุดนะหยุดน้ำแข็งนะมาทำร้ายโคศกนะตัดสินเลย
ใครรับต่อไปใครรับต่อไป ทีมทีม
ครับผมหมด ยัง
อ้าวหมดเวลา
หมดเวลาสำหรับครึ่งแรกนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์
เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันในครึ่งสุดท้าย ใช่ค่ะว่าใครจะได้เป็นแชมป์ใน เอ เอฟ Champions League ในครั้งนี้
ระหว่างที่เกมกีฬากำลังแข่งกันนะแม่ผมส่งไลน์
ว่าอะไรคะ
แอบถ่ายรูป
หลังจากนี้นะครับจะมีการแสดงจากเชียร์ลีดเดอร์
มาเลย
ใช่ค่ะ
สองสีนะฮะ
อ่างั้นเดี๋ยวตอนนี้นะฮะให้นักฟุตบอล เราบรรดานักฟุตบอลของเราไปปรับเปลี่ยนแก้ไขเกมกันหน่อยนิดนึงนะฮะตอนนี้นะฮะรู้สึกว่าจะทำอะไรกันไม่ได้เลยศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
ใช่แล้วครับ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าเราบรรดาเชียร์ลีดเดอร์พร้อมแล้วหรือยังเอ่ยทั้งสองสี
เป็นไงมาคุณแจ็ค หอบหอบหอบ
เชียร์ลีดเดอร์พร้อมหรือยังสองสี
เชียร์ลีดเดอร์น่าจะพร้อมนะเพราะว่าเข้าไปตัวอยู่ด้านหลังตอนช่วงต้นเกมแล้ว
เข้าไปเตรียมตัวตอนนี้นะฮะพร้อมไหมเอ่ยพร้อมไหมเอ่ยเชียร์ลีดเดอร์
พร้อมพร้อมพร้อมนะฮะ
พร้อมนะครับเอ้า
เราบอกกติกากันก่อนนะฮะ
ขอเสียงให้สีเหลืองหน่อยค่ะ
ออกมาแล้วสีเหลือง
นะครับ
สีเหลือง
สีเหลืองนะครับ
สีเหลืองมาคุณ
ฝั่งนี้
สีเหลืองนะครับมี แม่ลาปลาเผาเป็นสปอนเซอร์นะครับดูจากเสื้อผ้านะครับ
เอาล่ะ
ชุดแซ่บจริง
ที่รักสีเหลืองสาวๆฝั่งนี้นะคะ
อ่ะ
ขอเชิญมาทางซีกนี้แล้วก็หันหน้าไปหาทางกองเชียร์ของเราแต่ขอแค่ขยับมาทางซีกนี้นิดนึง
กองเชียร์ร้องเพลงกันได้ใช่ไหมฮะ ไม่ได้ พิธีกรก็เลย
เอาล่ะ
นะครับ
อ่าตอนนี้สีเหลืองออกมาแล้วนะครับต่อไปขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทีมเชียร์ลีดเดอร์สีฟ้า
อนุญาต อนุญาตให้สีเหลืองหกได้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สวยสวยสวยเลยค่ะสวยทุกนางสวยทุกนาง นี่คุณคะนี่คุณคะผิดสีค่ะผิดสี
นี่นะครับ
อะไรฮะอะไรฮะอ๋อ
ผิดสีค่ะ
อ่าสีสีสีฟ้าหันเข้าไปหาทางจันของฝั่งตัวเองด้วยอ่าอย่างนี้ตรงนี้อ่า
หันหน้าฝั่งนี้เลยครับ
สีฟ้าแค่ออกมาก็ผิดคิวแล้วนะฮะ
เดี๋ยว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 
อย่างนี้อนาคตชัดเลย
โทษนะครับจะบอกว่า
ไอ ไอเสื้อส้มเหรอมานี่
เออ
มานี่มานี่
จากทูมูฟเอ็กวันนี้มาเป็นพนักงานทูมูฟเอ็ก
อ่า สีเหลืองครับโรงลิเกอยู่ที่อื่นนะฮะไม่ใช่ที่นี่นะฮะ
เดี๋ยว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 ตอนนี้นะครับ
สนับสนุนโดยแม่ลาปลาเผานะแดกได้เลยนะครับเนี่ยถอดเก็บแล้วกินได้เลย
สี เชียร์ลีดเดอร์ของสีฟ้าตั้งแถวเลยตั้งแถวตรงนี้ตั้งแถวตรงนี้
ตั้งแถวตรง
ก็
อ่า
นี้ค่ะ
ตั้งแล้วแล้วจะให้ออกไปทำไมเมื่อกี้ก็ตั้งเสร็จแล้ว
สีฟ้าตั้งแถวตรงนี้ค่ะ
ตั้งตรงนี้
สีฟ้านะฮะ
เขาให้ตั้งตรงนี้แต่แค่ให้หันหน้าไปหากอง
เอางี้ครับ
ตั้งตรงนี้
เชียร์
ใครใครเป็นหัวหน้ากองเชียร์คิดเอง
หันหน้าไปทางนู้น แล้วเดี๋ยวเราจะจับฉลากนะครับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเริ่มที่สีไหนก่อนนะครับมีลูกบอลสีเหลืองกับสีฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ
จับฉลากจับฉลาก ครับผม
ให้เกียรติผู้อาวุโสคุณโจจับเลยค่ะ
ครับผมนะฮะ
คุณอย่างนี้คุณเห็นหรือเปล่าเนี่ยคุณเห็นหรือเปล่า
เขาต้องไม่เห็นต้องไม่เห็นตรงนี้นะฮะอ่ะสีที่จะทำการ
ฟัง
โชว์ก่อน
โชว์ก่อนนะครับได้แก่สี
เอ๊ะ
อ่าลูกนี้ สีเหลือง
โชว์ก่อนชนะก่อน
อ่างั้นสีฟ้าเรา standby ก่อน standby
นะฮะสีฟ้าถ้าเกิดดูโชว์สีเหลืองเสร็จแล้วรู้สึกว่าแพ้แน่ก็กลับบ้านได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้สีไอ้สีเหลืองเนี่ยถึงมาทางนี้ โอเคนะครับเชียร์ลีดเดอร์ของทางฝั่งสีเหลืองพร้อมนะครับพร้อมไหมเอ่ย กองเชียร์พร้อมไหมครับ เข้า
หิวหิวปลาเผากินสีเหลืองได้เลยนะฮะ
อ่ากระชับมากระชับมากระชับ
ถอดเกล็ดแล้วกินได้เลยนะครับชุดสีเหลืองนะฮะ
แค่วิวความกว่าเท่านั้นเองอย่าขี้อิจฉาด้วยค่ะขอเสียงกองเชียร์สีเหลืองหน่อยแล้ว เลิศที่สุดเลิศที่สุด
น้องแคทขอเสียงบ้างแคทหน่อย
เอาพร้อมนะครับ
พบนะ
สำหรับ เชียร์ลีดเดอร์ของสีเหลืองงั้นตอนนี้ เริ่มทำการเชียร์ได้เลยเริ่มเลยเอ้า
ดูหัวหน้ากองเชียร์นะฮะ สีเหลืองน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเอาสีเหลืองใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีเหลืองน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นสีเหลืองใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก ถูกเผา มันจะถูกไหมเสียบเสียบตูดเออเสียบ จริงๆเลย จริงๆไอ้ยา
กินจะกินไก่สองรอบเหรอลูก
หิวหิว
ให้เกียรติเชียร์ลีดเดอร์ด้วย
หุบหุบอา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 หุบหุบสีฟ้าจอมซานะอาไม่ยอมหุบ อาหุบหุบสีฟ้าจอมซา นั่งอาไม่ยอมหุบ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 
อย่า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 ทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันไม่ไม่ตีกันไม่ตีกันลูกมามามา
เสียงมาเสียงมา